สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการลองมาดูนะครับ หายไปนานเลยกับรายการนี้นะครับ ผมพามาดูอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำวันของเรานะครับ วันนี้มีอัปเดตสองคัน คันแรกนะครับคันนี้ เป็น แอล ที ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวสีแดงแท้จากโรงงานเลย สภาพสวยเดิมเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมแม็ก ตัวนี้เป็นแม็กแต่งแล้ว รถเพิ่งมานะครับ ยังไม่ได้ล้างอะไรเลย ตัวนี้เราถ่ายให้ดูเพื่อ firm ลูกค้าเลยนะครับ ว่าเต็นท์เราเนี่ยขายรถไม่ได้ชนจริง ตัวรถไม่ได้ตัดต่อจริงนะครับ ตัวรถเนี่ยมาสภาพนี้เลย สภาพสวยเดิมเลย ผมพาไปดูในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ อ่ะห้องโดยสารนะครับ จะเห็นได้ว่าเข้ามาห้องโดยสารเนี่ย สภาพใหม่มาก ตัวนี้คือรถไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งมาเมื่อกี้เลย นะแล้วผมเปิดให้ดูคันนี้ book service ครบนะครับ book service ต่างๆอยู่ครบหมดเลย เดี๋ยวผมเปิดก่อน คันนี้ออกจากเชฟโรเลตพิษณุโลกนะครับ ประวัติศูนย์ต่างๆยังอยู่ทั้งหมด รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี หกหนึ่ง สิบแปดจุดสิบแปด แท้นะครับ อันนี้คือรถไม่ได้ล้าง เห็นได้ว่าสภาพเนี่ยเนียบมาก อ่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถ คอมเมนต์หรือทักแชทไปที่ Facebook Fanpage เราได้เลย เรามีแอดมินคอยตอบคำถามให้ตลอดเวลานะครับ อ่ะโอเค ไปดูอีกคันนึงนะครับ อีกคันนึง รถเพิ่งลงมา อีกคันนึงตัวนี้จะเป็นนาวาร่าตอนเดียวนะครับ อ่ะพาดูรอบรถกันก่อน ปกติที่อื่นเนี่ยจะไม่ถ่ายพวกรอยชนรอยอะไรให้ลูกค้าดูนะครับ ผมพาไปดูเลยว่ารถคันนี้เดี๋ยวมีอะไรกันบ้าง อ่ารถคันนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ จะมีรอยขูดขีดมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้ รถมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำชนบอกชน ไม่ชนบอกไม่ชนนะครับ ที่นี่เราขายด้วยใจนะครับ ดูตรงนี้ไม่ได้ชนแน่นอน โอเค พาไปดูในส่วนภายในรถกันต่อนะครับ อ่า ภายในรถ นาวาร่าคันนี้สภาพครบครบเนียบเนียบ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นรถตอนเดียว เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ยังสวยๆอยู่เลย เลขไมล์เท่าไหร่ แล้วเปิดเปิดเปิดเลขไมล์หน่อย อ่า เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ถือว่าเป็นปกติของรถแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถกลุ่มลูกค้ารถ กลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นซื้อไปใช้งานซะส่วนใหญ่ เลขไมล์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่เยอะไม่น้อยมาก ก็ถือว่าในระดับโอเคนะครับ ไปดูด้านหลังกันนิดนึง อ่า ด้านหลังรถคันนี้นะครับ ยังอยู่ครบทั้งหมด กระบะฝาท้ายไม่ได้มีการบุบถลอกลอกอะไรทั้งนั้น สภาพนี้เลย ตัวนี้ผมย้ำอีกทีแล้วกันว่ารถเพิ่งเข้ามาสีเนี่ยจะมี มีถลอกมีอะไรบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของรถนะครับ อ่ะ ตรงนี้เข้ามาในพร้อมกับส่วนของยางที่เป็นยาง ยางบรรทุกพร้อมกระทะบรรทุกนะครับคันนี้สภาพสวยเลยเดี๋ยวเราจัดการแต่งให้เรียบร้อยพร้อมขายนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันลูกค้าสนใจรถที่เข้าใหม่สองคันนี้สามารถทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยตอบคำถามตลอดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่จองก่อนรถจอดขายเนี่ยผมมีโปรโมชั่นพร้อมราคาพิเศษให้ลูกค้าแน่นอนวันนี้รายการลองมาดูนะครับเป็นเทปสั้นๆไม่เยอะมากเรามีรถมาใหม่สองคันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ